อ๋อ
เอาบ่คำใหญ่ดอกพี่น้อง หนักซ้ำนี่ค่อยกินไปก่อนเนาะ
ซอยจุ แบบเนี่ยผมนะครับมื้อนี้
ไอ้คนนี้
มีแนวตัดข้าวพร้อม
เนื้อไม่
แท้แท้ของแท้เลยเด้อนี่ สุด อ่ะมาซอยครับ
จาน
เชฟดอนที่ก็แหละ เอาเด้อพี่น้องเด้อ
หามีไหม
สุด แก่เขากัน
เยอะ
จากสมมุติได้กิน ต้มหมูใส่หมูเปลี่ยนอันเมนูแล้วบัดนี้
เนื้อแปดๆนะนะ
แปดทึกเลขบ่เนี่ย
เนี่ย
ทึกเลขบ่แปดแปดกดแชร์ไปครับ
ฝากช่องไม้เด้อพี่น้องเด้อช่องไม้
แต่
เอา ลอง จะคำนะครับ
บ่ต้องไว้มาบ่
ฝากฟังแน่ช่องไม้ นี่ได้กินดีๆก็สิไทยพี่น้องเบิ่ง
กดไลค์กดแชร์ถึงเลขก็แล้ว
ไลค์กดแชร์ เวลาเราเลยสิออกนะพี่น้องเอาไปเอาโซ่เอาใช้เด้อ ที่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะโซ่เอาใช้
ให้ทำไปคูณให้ลำให้ก็ให้ถือดูดู ถืองวดนี้ก็ได้
อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ถืองวดนี้ได้ห้าหมื่นถืองวดหน้าให้ได้เป็นสามสิบล้านสี่สิบล้านพุ่นน่ะ ซื้อสะโอ้ซื้อมาใหญ่
ในหมูนี่ดูโคตร
นี่โอ้ สดๆใหม่ๆเลยครับเนี่ย
แท้
อยากเนี่ย
แท้
โลหิตโลหิต
โอ้ ใหญ่ครับแข็งคุย
เอา
อ่ะมาเด้อ พี่น้องเอ้ย
กันไปก่อนเลยเขาถ่ายไฟที่
คำใหญ่ไหวเนาะ
ไปเชฟ จะคำมือ เนาะ
อ่ากว้าง
เอามา ปลาเสียบปลาแต่ปลาเสียบเร็ว
เดี๋ยวนะครับรสชาติ
กินคำใหญ่ๆเนี่ย
ๆบักบังตาเรียกอะ
มาเด้อพี่น้องเลยมาเด้อ การปรุงครับ
ย่อไว้เยอะไอ้สักกัน
เริ่มดินมา
ไว้เขากินละ
อ๋อเริ่มปรุงแล้วครับ แบบเนี่ยมื้อนี้
มา อีสานพาแซ่บไป
กูสั่งมาจากเกาหลีผมเด้อที่บอกให้
เดี๋ยว บรรยากาศ
แก้มของมาใหม่
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา
เกาหลีโมหกพุ่นเด้อบ่มันธรรมดาเด้
ช่องไม่เลยเนาะ
ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อช่องไม้
ครับ
ร้อยสิบนาทีว่าซั่น เดินหน้ามันเห็นเนี่ยปิ้งเขาได้แล้วมันแนมอยู่ได้
ช่องไม้พี่น้อง
ใส่เกียร์จักหน่อย
ให้เบิ่งวิธีการปรุงเด้อ
อันนี้ถือบ่บ่หาหมื่นหนึ่ง ถ้าถือเป็นล้านได้กินข้าวก็นี้
ไปให้อาหารปลาดุกกะ
ตามด้วย
อืม
มัน
กะหมานด้วยหมาน
นึก
งาน
แต่ละสีหาหมื่นอยู่
อืม
ตามด้วยข้าวคั่ว
เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง
สองซ้อนนะครับสูตรตามสูตรแล้วแหละ
บ่ได้ถามว่าหาหมื่นถือก็ได้บ่ได้ว่าถือแปดแปด
ใส่อย่างตัวครับ โอ้
แต่ว่าจากร้อยเลียดจากน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ได้เนี่ยของแท้ได้ผสมน้ำด้วยเนี่ย
อันขอโทษขออภัยผู้บ่กินเด้อ ผู้กินก็คือสิมักคือผมล่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งอยู่ หลาย
ซ้อนสดเอาโลดนั่นน่ะ
อันหลาย
โอ้
มัก
ตอน
นะ
เย็นๆเลยครับ
ซ้อนสดเลย
คนเดี๋ยวมัน
ร้อยอหย่างเกาะ
มันสิพอบ่ล่ะพี่น้อง บ่พอ
ใช่
ใช่อีกก่อน
สองโอ้
บ่พอ
สองถุงเลย
แม่นแม่นมันบ่พอ
บ่พอ
ตามสูตรเลยตาม
ที่ละวิถีอีสานเฮาพี่น้องการอยู่การกิน
อืม สุดก็ไม่เงี้ย
โบราณ พ่อแม่พากินมาเนาะพี่น้องเนาะ
จะหน่อยเนี่ย
ตามสูตรเลย
นี่จิ้มมัน
เรื่องน้ำจิ้มมี ทำให้พี่น้องเห็นเนี่ย
นี่คนนี้
ปอบไว้ย่างใกล้เด้อย่างใกล้กูกินฮอตปอบเนี่ยซุมื้อนี้
เอ้า ยังซอยบ่หมดเด้อพี่น้องบัดนี้
ลงมาใช่ไหมเนี่ย
ขอโทษขออภัยเด้อบัดนี้ อัน
โอ้
ให้ผู้กุกซอย เอามาซอยใหม่ก่อน
เชฟ
ว่ามันเขาจะเฮ็ดไก่โอกคือขนมเส้นนี่ติ
เชฟดอน
อันนี้กุกปรุง
กูก็แดงดีครับวันนี้แต่แซ่บเลย หลายอย่างครับวันนี้หลายอย่าง
ซอยมันก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้เดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่งก่อนดีพี่น้องดี ขาดบ่ได้ดี ดีพี่น้องขาดบ่ได้บัดนี้
โอ้ เสียบเข้าไปครับ
โอ้ดอกใหญ่บ่
เสริมกับไปเพี้ยกับเพี้ยแท้เด้อพี่น้องเพี้ยแท้ๆเด้อ
เสริมเสริมเนาะ กินดอกเนี่ยก็ไปดูกูว่ารู้เรื่องเลย
เพี้ยแท้ๆเด้อ
ก็สีเป็นเสียบเลยครับ
มันมันจะถึงบัตรนะ
แดงดีโอ้
โอ้ บาดนี่
อันนี้ใส่จุอ๋อ
เชฟดอน
เชฟ ตามด้วยผัก
โอ้ยเชฟดอนกินเก่งเนี่ยไอไอซื้อเด้อ
ไอ้สิ
นี่เบื้องหลังความมาเลย
โอ้ยคันบ่ได้ออก
เออเรื่องหนังเลย
อันนี้เบื้องหลังนี่เบื้องหลังคลิปเบื้อง
บ่ได้ออกวิดีโอนี่ให้
ดูนะ
หลังเลย
กินเนี่ยเนี่ย
อันนี้ไว้โปรโมทนี่คลิปนี้
ว่าช่องไม่ว่าแต่ได้ว่าก็เรียกบ่กล้าซั่น
คลิปนี้ไว้โปรโมทเด้อ
เบื้องหลัง
เออก็เรียกบ่กล้า
ครับอันนี้ของเราเกี่ยวเรา
ก็เรียกว่าเอ้าเขาเฮ็ด
เสริมเสริม
เยอะ
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าซั่นดอก
ว่าเกี่ยวเราครับเราเรา
ส้นกินเขา เอฟ ซี
อันได้แซ่บๆก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
ขอมาด้วยสิเฮ็ดเมนูใดอะ
ได้กินอันนี้
ต้มใส่ต้ม
พี่น้องบอกมาเด้อบัดนี้หมูหลายเด้อพี่น้องเคียงในหมูหยังโอ้หลายอย่าง
ต้มปลาต้ม
โอ้ร้อนตัดเขา
เอาแล้ว
มันจะไป
ลึกถึงลึกถึง
หลายอย่างเคียงในหมู
โอ้ยมึงไปนอนอู
กินเลย
พี่น้องหลายอย่าง
ยุงยองเด้อเนี่ย
ปูปูเพิ่นกินแล้วเพิ่นเพิ่นกิน
หลายอย่างเลยบนนี้นี่ก็เสริมไปเอ้าซิมมึงเนื้อเป็นรสชาติยังไงโอ้ยปวดเลยมัน
เรื่องหลังนี้แล้ว
แก่ข้าวอย่างไรครับแก่ข้าวบ่
อืมแก่ข้าวพี่น้องเบิ่งเนาะมันบ่
จังได๋ จักหน่อยกินก่อนมันก็แซ่บเลย
กินข้าวแซ่บพี่น้องอีสานพาแซ่บ
จึ๊บ
เดี๋ยวดอนกันเนาะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินแล้ว
เฮ้ยไปอ่ะ
อ่ะ
เนาะก็ได้
มาเด้อมาเด้อบัดนี้ ต่อเลยบัด
ฮะน้องบ้าน
ซิมแซ่บๆอยู่
กินเนี่ยบ้านเนี่ย โอ้เพิ่นก็กินไปหลายละบัดนี้ พี่น้องเพิ่นบ่กล้าท่านเพิ่นย่านเห็นท่านว่าโอ้ยเห็นเป็นหยังไงพี่น้องกินนั่นเนาะ
หลายอย่างครับ
เออหลายอย่างนี่แหละ แต่กินบ่เก่งเลยพี่น้อง
โอ้พริกอะ พริกหยังครับเพิ่น
พริกสวนตัวพริก
เผ็ดได้ติ
เป็น พริกส้มพริกส้มในสวน
อาจจะครับเนาะติ
โอ้ เนี่ยหากกินบ่เก่งดอกแต่ว่าหาก คันมีหยังอยากให้พี่น้องเห็น อยากกิน
อืม
แซ่บๆสนุก มัน
ครับเนาะ
มันอันนี้ก็บ่หลายอย่างเนาะเป็นอิหยังน่ะ
ผักอิหยังครับนี่เขาเอิ้น
ผักตูมซาอุ
อู้
ตูมซาอุ
มันส้มเออแซ่บเลย
ตูมแซ่บ
อ๋อ
เอาบ่คำใหญ่ดอกพี่น้อง นักซ้ำนี่ค่อยกินไปก่อนเนาะ ครับ
โอ้เสียงยำ ฝาก
ช่องอีสานพาแซ่บ เป็นช่องใหม่น้องใหม่ในวงการเด้อพี่น้องเด้อกับฝากนะ กดไลค์กดแชร์ มีหยังก็สิ ทายพี่น้องเบิ่งให้ล่ะ คนมากินพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ด้วยเพิ่นสิกดไลค์กดแชร์ให้ อีสานบ้านเฮา เอ้าวันนี้ก็คลิปหน้าอันนี้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งว่า สิเป็นหยังพี่น้องเขาสิตอบรับซ้ำใดแล้วก็
อืม
ค่อยกินให้พี่น้องเบิ่ง
ไหนก็เลยดิ
เอ้า คือเก่าแล้วพี่น้องมีหลายอย่างหลายอัน โดยเฉพาะซุ้มหมูใส่หมู มีทุกอย่างเคียงในหมูเด้อพี่น้องเด้อหลายอย่าง อ่ะอ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ